คลิปเดียวไม่จบอ่ะไม่ต้องต่อ2คลิปอ่ะ ก็คันนี้เดี๋ยวผมให้ไปลองดูก่อนแล้วกัน แล้วก็คันนี้ผมจบไปที่800 บาทจูนสดนะครับ มาดูไฟล์จูนสดกัน ให้จูนแบบละเอียดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเดินหอบยกจริงกดรอบนี่จูนละเอียดมากคันนี้เป็นคันแรกที่ผมทำเดินหอบ2ระบบแล้วก็เป็นหอบ open ไอตัวเนี้ยผมอย่างที่บอกนะเครื่องเดิมๆนะลูกเดิมเป็นแคมตัวเดียวเสียงได้ขนาดนี้เลยไอ้นี่ฟังเหมือนบนรถ4 วาล์วนะ เป็นแบบเดินหอบแบบ4 วาล์วแต่เป็นท่อสูตรไงเสียงมันเลยชัดเจน ใครอยากได้แบบนี้ก็ถ้าเป็นท่อสูตรใครอยากได้แบบนี้ก็จัดให้ได้นะคันนี้จบไปที่800 บาทแถมสติ๊กเกอร์ให้ตัวหนึ่งลูกค้ามาจากรีสอร์ทเอ้ยจากไหนนะรีสอร์ทนะ แล้วก็เดี๋ยวให้กลับไปลอง test ก่อนไปโชว์เล่นๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแก้กันอีกรอบหนึ่งรอบที่2ไม่คิดตังค์ละ โอเคตามนี้แล้วกันใครอยากจะมา remap ก็จองคิวกันหน่อยแล้วกันเพราะช่วงนี้คิวเยอะมากหรือใครที่จะไปเจอโปรโมชั่นเดือนบวชก็เชิญที่สาขา2ตลาดเก่าได้เลยโอเคนะครับขอบคุณมากช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ ตามนี้เลยสวัสดีครับ